เน็ตกาก Simulator
เป็นยังไง
เซิร์ฟในตำนาน จะเข้าไปเล่น Minecraft ใช่ปะวันนี้ หรือว่ายังไง
ก็คงเล่นนะเล่นนี่เสร็จก็ชวน ก้าวชาของเล่นนั่นแหละ
มึง แกนี่เก่งจริงๆเลยสาวห้อมล้อมตัวเอง
เฮ้ยเฉย
แต่ว่าดูทรงแล้วผู้หญิงแต่ละคนน่าจะต่อยพวกเราหมัดสองหมัดน่าจะฟันหักทั้งคู่ <laughs> ไม่อยากเล่นมุกเป็นกอริลล่าเท่าไหร่วะดูทรงยังหมัดหนักหน้าดู
เฉย ชื่อเซิร์ฟ Really Bad Internet Simulator Normal
จะรู้อ่ะ <laughs> กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าของเซิร์ฟเน็ตจะเท่าไหร่
เมื่อกี้เด้งไป400กว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ย
คอมก็แรงเน็ตก็แรงทำไมกูโหลดช้าจังวะ
ผมว่า mutation ด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมกำลังแหลกอยู่ตอนเนี้ยโอ้ยเกินไปว้าไปมาแล้วนะ Connect from Thailand
โอ้โหโอ้โห แดงแป๊ด104
อือหือ อือหือเอ๊ะ
ping เน็ตกราฟประมาณ150อะ
ผม400อ่ะตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยมิวเดชั่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตันหาเลย ยังไงไปเลยไหมต้องมันเกิดแล้วอะ
ก็เหลือแค่เรามีแค่เราสองคนอยู่แล้ว
โอ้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 ไอ้ <laughs> โอ้ กูยิงตั้งนานทำไมมึงเพิ่งชาร์จกูวะ ไอ้
<laughs>
กูชอบอ่ะชอบเลยถูกใจเลยเวอร์ชันนี้
เก็บไว้เล่นเก็บไว้เล่นเก็บไว้เล่น
อะไรวะนี่
โอ้กูยิงคอมมอนไม่ตาย
ไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นก็กลับมาเล่นอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
อืม
ไม่ตายสักทีวะ
อืมกูยิงหมดแม็กกว่าจะตายมันจะมีช่วงแหลกเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงแบบอยู่ๆก็แหลกแรงๆขึ้นมานี่ไงพูดถึงกูก็โดนเลย ปิง400แล้วกูโดนแล้ว โอ้โอ้โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยพี่น้อง โอ้ย
เต้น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  มันต้องลองเอาเมลีตีอะ
โอ้ย
เมลีโคตรหน่วงเลย เฮ้ย
เลือดกูเหลือ86ได้ไงวะเลือดรถยังไม่รู้ตัวเลยโดนระเบิดมั้งต้นเกม
ถังโวเพน
นี่ต้องลองเล่นสไน โอ้โหโอ้โหกระตุกกูกระตุก โอ้โหโอ้โห สลับไปตั้งนานเพิ่งมาเด้งให้
ยิงผียิงผีไม่ตาย
นี่ไม่ตายวะ <laughs> ยิงอะไรนะ ผมมองผมก็เข้าหัวไปแล้วนะ อืมอืม
ยิงถังน้ำมันแล้วไม่ระเบิดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ว่าแท้งมานี่บันเทิงแน่นอนบอกเลย
จะสนุกสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ๊ย
โอ้โห โอ้
เออ เออ sniper sniper
เอาเบิร์นเทคอ่ะ
ไม่ใช่ เบิร์นพอเน็ตนี่แหละ
เอาตึง
เซิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้ยโอ้ย
กลายเป็นเซิร์ฟเน่าแทนตอนนี้วิทย์ว่ะ โชว์เทพดิ
เทบอกมาหนึ่ง
คิดว่ามึง
ไม่ได้โชว์เลยแค่ยิงเฉย
คิดว่าจะเข้าไป melee แบบพัวพัว
ๆนี่สกิดได้อยู่ดี โอ้ย
โอ้ย
เย่
เน็ตกากก็ยังยิงโดนเหมือนเดิมเลยอะ
สุดยอดว่ะมิวเลชั่นคุณภาพ
เก็บไว้เล่นเก็บไว้เล่นของดีเนี่ยทำไปเล่นไป
เอาเอาเอาเก็บไว้คืนให้กู้ดิเอา
โอ โอ
เอาแล้วแหลกส้ไปร์แล้ว
ย โคตรหน่วงเลยเฮ้ย
บูมเมอร์จะเล่นไอเดนเทคก็ไม่ได้หรอกดูทรงแล้วไอ้เชี่ยแหลกขนาดนี้ ตั้งหน่อย
จัดมาดิ เออเมลีตีไม่ตาย
อืม อืม
เออ
อืม
ยังไงวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยยังแหลก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ทรมานกับ ประตู เครียด
90ไอ้990 90ไปเชี่ยโคตรโหด
อันที่สองน่าสนเนี่ย หรือจะ
Really Bad Internet Simulator แค่ชื่อก็น่าสนเลย
ส่งให้คุณพีทเอาลงเซิร์ฟว่า
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยมันเปิดเซิร์ฟสิงคโปร์ไม่ใช่เหรอเอามาลองดิ mutation ตัวนี้
เออผมเห็นเขาสองเซิร์ฟเลยไทยแลนด์ทั้งประเทศไทยทั้งสิงคโปร์เลย
มี host มีสอง host อะ
เย่ไม้ธรรมดาเป็นพีทอีทแหลก
ถอด mutant tank ออกเซิร์ฟเปิดติ๊กร้อยได้เลย
ตอนนี้ก็เล่นติ๊กร้อยอยู่
ใช่
เย่เอาเรื่องว่ะก็ยิงได้อยู่มันก็ยังพอกะมันก็ยิงได้อยู่เหมือนเดิมอยู่ <laughs> จะเป็นช่วงแหลกสไปร์นะแหลกช่วงแหลกมานี่น่าจะยิงไม่ได้หรอก ปิงเด้ง500อะไรเงี้ยอันก็เกินเบอร์ เฮ้ย
จังหวะกระโดดเดินเข้าไป
โอ้นี่ไงกูแหลกแล้วเนี่ย
เอาหยิบปืนดิเพื่อน
อืม
<laughs> ปืนไม่ขึ้นมือ
แบร์เอ้ย
ไอ้มาแล้วนี่ลองเลยลองเลยลองนี้ลองนี้ลองนี้
เหลือแค่4,000เองอย่าไปกลัว
เอาดีเอาดีล่ะนี่แทงปีนไว
เอาดี เออตายแล้ว โบ๊ท
ไม่เลย
ต้นเกมอ่ะผมแบบยิง Charger ไปตั้งหลายนัดแล้วแบบอยู่ๆแม่งผมก็โดนชาร์จไอ้เหี้ยตัดภาพมาอีกทีคือโดนชาร์จมาแล้วอ่ะโอ้ โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ กูยิงตั้งนานทำไมมึงชาร์จกูวะ
เรียลลี่แบดอินเทอร์เน็ต เน็ตมาร์คเท่าไหร่นะ พันทับพันใช่ไหม
ผมตอนนี้เหรอตอนนี้1,000/500ใช่เออ
วะ ทำไมมันแหลกจังวะ
เอาเออแปลกๆนะเน็ตก็แรงนะแต่ทำไมกูแหลกวะเกมไม่ดีหรือเปล่าโทษเกมโทษเกม
ปืนเน็ตดีๆวะ ไม่เอาอะ อุ้ย เน็ตกระตุกกระตุกอย่างนี้อยากเล่นสเกลกับ AW
ถ้าเจอผมก็ใช้นะบอกเลย
อยากรู้ความจริงวะ
อืม
มาแล้วมาแล้วไหนวะไหนวะ มาดีดีมาดีดี
อะไรโอ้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 กูโดน โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้เอาโอ้ย นี่อินเทอร์เน็ต simulator โอ้ยโอ้
เออเออเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ไอ้ โอ้ โอ้อย่างนี้ไม่ไหวอ๋อ ไอ้ชีแรงจัด ปวดเอาอ่ะนี่
เมื่อกี้ว่าจะเลเวล
อืม อืม เป็นเล่นงาน <laughs> ไปเล่นนานจะลองนั่นแหละ
กูแหลก มันเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นที่เกมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าคนทำ
<laughs>
mutation เขาทำยังไงแต่แบบมันแหลกอย่างเงี้ย
มันทำให้เน็ตแหลกได้
แหลกเหมือนแบบเป็นที่เน็ตจริงๆอืม
<laughs> นี่ลองดิลองดิลองดิ
โอ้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  โอ้โอ้
โอ้ เห็น Charger แล้วมันอยากลองเลยวะ
โอ้ เอาดิ
มันพอจะทำได้ปะ
พี่ชายจะลองแล้วรอบหน้า โอ้ยโอ้ยโดนดึงขาปิง500แล้ว อืม สุดยอด เออ
เออ
ดี
เออเออเออค้างไปเลยเมื่อกี้
เออ
<laughs> ห่อจะเยอะอย่างนี้ละกูอยากชอบ เน็ตกากด้วย
เปิดได้ยิ่งบันเทิงก็บอกเลย
น่าลองเลยเดี๋ยวเราหาคนเกณฑ์คนมาเล่นด้วยดีกว่า
อืม
เกณฑ์คนมาเล่นนะนี่แล้วก็เล่นเอ็กเปิดกัน
ก็ตีเดิม
โอ้เชี่ย
ดูทรง เยสโฉบไปด้วย
ทำได้ไง เน็ตปิงอยู่นะโว้ย
ระดับโอ้ยโอ้ย ตะกบกูค้างแล้วตอนเนี้ยตะกบกูเข้าเข้าออกออกไม่รู้เป็นไรเนี่ย
โอ้ย กดโยกสวิตช์กดไป4-5 ทีสวิตช์ไม่ลง
เออเออ
เออ
เต็มที่เออดี
เหี้ย เล่นทรมานจัด กูทำอะไรอยู่กูมาทำอะไรที่นี่
โคตรเจ๋ง
คนที่แบบว่าเน็ตแรงๆคอมแรงๆอย่างดาเมจเจอร์ตอนนี้เน็ตเขียวตอนนี้เน็ตเขียว
อืม
เออแดงแล้ว
เริ่มเริ่มละเริ่มละ
ทำได้ไงวะกูเหลือจะเชื่อ
ไม่ธรรมดา
ทำให้เน็ตแหลกแบบเน็ตแหลกได้จริงๆโคตร
เออ
genius
อ่า
อ้าว โอ้ย
เยสเยสเค
เออเน็ตกาก simulator
โอ้เออ แล้วแม่งคอมมอนมาข้างหลังพอดีไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยว
บอกเลยแตกอย่างเงี้ย
โอ้นัวนัวนัวจัด
เออ
นัวจัด
โอ้ยกูค้างกูสับแทงแล้วกูก็ค้างเลย
เย้ย
ระดับ PK สุดซี่สกีนัดเดียว
อุ้ยมาสเตอร์ โอ้ยอยาอยาอยา
อยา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 
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เฮ้ยเจอสเกล
เอ้ย
เสร็จกู
เสร็จกูบอกเน็ตแหลกๆนี่แหละเล่นมันมีเลเซอร์เปล่า
เออหาเลเซอร์มาใหม่
ไม่มี ไม่มีก็ไปเลยละกัน
อืม
เอ้ยยิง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 
โอ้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  ไม่ใช่กูค้าง
ยิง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 ไม่ตาย
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ไอ้ยิงทัน นี่ได้อยู่
เออว่ะมาเพิ่มไอ้สคริปต์นี้เข้าไปในโหมด Inferno แล้วล่ะ
โอ้โหอินฟโนปกติก็ไม่ผ่านนะ เนี่ยเดี๋ยวกลับมาเล่นอีกทีก็นี่ชวนดาเมจเจอร์เล่นอินฟโนดีกว่า จ้ะ
ก็ดีอะเอ้ยเอ้ยเกือบ
โอ้โอ้ โอ้ยได้อยู่ <laughs> ค้างเลยกำลังค้างเลยพอดีเลยเมื่อกี้
ทำได้ไงวะ หลังเข้า ยิงไม่ตาย
โอ้ย โอ้จ็อกกี้วาร์ปเอา
อ๋อ
ไปดี
โอ้
ยังไงพี่โอ้โอ้โอ้
ยังไงเราสองคนอะ
เออเรายังไงตอนเนี้ย
เสียวเดินแหกโค้งเลยกัน เมลีควิกไม่ได้ด้วย <laughs> ควิกในความเร็วเท่าเดิม
เอ้าทุกคนโดนตีหัว
ไปละ เอ้ยโดนดึง เอ้ยกูเจอกูหน่อย
อืมอืม
เจอพี่หน่อยน้อง
เชโนเนียจัดโอ้ยโอ้ยกูค้างอีกแล้วเอาแล้ว
เออเออเออ
มาอีกแล้ว
เปลี่ยน
เชนเล่นกูทรมานเลย
จำได้ว่าสับเป็นเมลีแล้วแต่ทำไมมันยังกลับมาเป็นปืน เชี่ย
ฮันเตอร์จ็อกกี้ได้ข้างหน้า
ไม่เป็นไร
โอ้ยกูค้างแล้วกูค้างอีกแล้ว กูกดเปลี่ยนอาวุธไม่เปลี่ยนให้สักที
เอ้ย จะเจอ เอ้ย
มับมับ
เอ้ยฟันไป 3 ทีไม่ตาย
มับ โอ้ยเอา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 
เอาเกือบร่วงเอา
ได้อยู่รอดอยู่
หนัวจัด ไม่ไหววะ ไม่ปิดแล้วกัน
วาร์ปตัวหนึ่งขา
ใส่ยิงหลังวะ
โอ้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 แหลกแหลกแหลก
เฮ้ยเฮ้ย
กูโดน
โดนด้วย
เอ้าจ็อกกี้มา โอ้โอ้โอ้
หนัวจัด
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ยหนัวจัดเลย
ประเด็นคือกะลามไม่ปิดเนี่ยเพื่อ
สุดเลยเรา
ท้าทาย
สดเกิน ไปละ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เกาคุยนะ
หนัวจัด
เครียดเลย
นี่ขนาด normal นะ
เออ <laughs> normal ยังลำบากเลย
ดูขนาด normal แล้วยังขนาดนี้เอ้ยเน็ตเขียวแล้วโว้ยเจ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนั่นแหละ
อบอกเลยนี่เริ่มขึ้นเรื่องแล้วเริ่มแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ ว่าอยู่เมื่อกี้ก็งานนัดไม่ตายแล้วที
เรียบร้อยแหลก ดิจิตอล
โอ้โหโอ้โอ้โอ้โดนจ็อกกี้ขี่หัวแน่เลยถูกปะ
300ไป
ไอ้ยังไง
เกือบแล้ว
นี่โอ้ย ว่าแปลกๆอย่างเงี้ย
เอ้ย
โอ้ยเอาเอาเอา
เอ้ยเอ้ย
เอาเอาเอากูวาร์ปเอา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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชัดเจอ กูสับเป็นมีดแล้วก็จะกลับมาเป็นปืนอะไรครับเนี่ย
โดนต่อยไปโดนต่อยไปกี่รอบวะเนี่ย มาก็มา กูจะรับได้ไหมเป็นอย่างนี้ เฮ้ยได้เลย ปิงเมรีทันอย่างเมื่อกี้ก็ถ้าไม่ช่วยก็ได้อยู่แหละ
กูน่าจะปล่อย เอาดิ สดสักแค่ไหน อ
นี่
ี ไหวไหว
แต่อย่าช่วงไม่แหลกนะอุ้ยนี่ไง
คิดว่าไม่น่าพูดเลย
เสียงไม่เสียงมันก็ไม่มีด้วย เฮ้ยเฮ้ย AW อ่ะ
เอาไปไปไป
กำลังโม้เลยแม่งเลยฮันเตอร์ตะคุบใส่ไอ้เหี้ยเสียฟอร์มหมด
ไม่ได้ยินเสียงเลย
อืม กำลังโม้เลยตัวงี้ก็เสียฟอร์มเดี๋ยวว่ะแย่
สนุกกว่าที่คิด
โอ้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 
อยู่ในยันเฮียอะไรวะเนี่ย
มาแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
มัน dead stop ไม่ได้เนี่ยหว่าไอ้ใช่ปะเซิร์ฟผมลืมไปลืมไปเลย
เรารีบไปกันดีกว่า
เล่นเล่นนานก็ลืมเซิร์ฟตัวเองไปเลยว่า dead stop ไม่ได้
เอา
หมด หมด
เดี๋ยว stop ไม่ได้ของจริง ไม่กล้า quick melee เลยเฮีย
มันก็แหลกแบบนัวๆดีนะ มันก็นัวดีอะแบบแหลกๆ โอ๊ยโอ๊ย
ชาร์เจอมา
โอ้โอ้เอ้ากูออกไปนอกกูเข้ากูว่ากูเข้าประตูแล้วทำไมอยู่ๆเพิ่งเด้งออกมา โอ้
ต่อยฟรี
ไม่ใช่โคตรแหลก
ชอบทรมานตัวเอง
อืม
<laughs> คิดดูว่ามันแหลกขนาดไหนกดเปิดประตูประตูทั้งหน่วง <laughs> ประตู APS ลง
เรื่องบันเทิงก็บันไรวะ ตะกรี
เฮ้ยกูจะเลเวล
<laughs> โอ้กูก็แหลกแหลก <laughs> จะบันเทิงจัดเลย
ดียิงหนักหน้า
โอ้โหกูแหลกอีกแล้ว
เออ
โอ้ได้ไหมโอ้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงไม่โดน กูก็ยิงไม่โดนนะ
โอ้ไอ้โหดจังวะ
เออไป
โอ้
บิน
อันหลังมีโจทย์อะเออ
แล้วไงบอดแบกของจริงยิงไม่โดน
บอทไม่ใส่อะไรเลยบอทปกติ
<laughs> เรายิงไม่โดนเพราะเราหน่วง
แต่บอทนี่ปกติ
อ๋อทรมาน
<laughs> ตี
มึงยิงได้ไงวะน่ะ
โอ้โอ้โหโอ้โห
ฮันเตอร์หายไปไหนวะอ๋อตายแล้ว
ตายแบบดีเลยคนยิงยังไม่รู้ตัว
โดดมาแล้ววะข้างหลัง อุ้ยหินเลี้ยวไอ้เหี้ย
โอ้โห บอกว่าจะปามาทางผมแต่ปาไปทางพี่บอยเรียกเพื่อนโหด
ยิงโดนไหมเนี่ย
โอ้โหมันทิ้งมีดีไม่ได้
อุ้ย พยายามจริงเน็ตกากเลย
อืมเน้นๆ ไปกันเถอะ
ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว
ระเบิดเขียวมาแต่ช่วงไหนของเกมไม่รู้ก็ไม่ได้ใช้เลย <laughs> เราต่อหน้ากับรอดหมด
เหลือจะเชื่อ ดีแทงยาโชว์ด้วย
อืม
บอท
ไอ้เหี้ยห่วงไม่ใช่แล้วตอนจบเกมปิง500ไอ้เหี้ย
เราทำไปเพื่ออะไร
อืม นั่นนะ น่านะสิกี่นาที34
เคีย จีจีสัตว์เลย
ว่าจะไปไหนต่อไปดินเนอร์เหรอ
ไปแล้วไปที่นั่นเขาเล่นแอลกันมีสองที่ก็คือจะไปเล่น Minecraft ด้วยกับกลับไปหามอนมาจิโร่
มันมาชิมอนเหรอแล้วแต่อ้ายเลย
เอาเป็นว่าเราแยกทางกันตรงนี้ถ้าฉันอยากเล่น
อืม
Minecraft เดี๋ยวฉันจะกลับไปแล้วกัน
เจอกันทั้งคู่
เจอกัน
No one likes hands or サパビテアみたいじゃん僕ない分ばっぱいじゃぬくないとしぽしよ私とかとしせら最初だっただいでもいいよぐらいらいがないらいがののえしでいくられだっている前にはどうだってもうちのバビテアビタライじゃわっちがらしはまたらいんぜ対しだでやってあれはけれだよかそうぜら最初だっただいでもいいよ前らいが前らいがいやいやしくしたくなってよやぼわぼやってよ。